พี่ตาคะ นกยังไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่ตาเลยตั้งแต่วันนั้น
วันนั้น วันไหนล่ะคะ อ๋อ ตั้งแต่วันที่ตาโดนตบน่ะเหรอคะ
พี่ตาคะ นกไม่ได้เป็นคนเอาเรื่องของพี่ตาไปบอกคุณนพนภานะคะตอนที่มีคลิปแรก
คลิปแรก
ค่ะ คลิปแรกที่มีคนขโมยมือถือของพี่นักรบแล้วส่งคลิปไปให้คุณนพนภา นกคิดว่า น่าจะเป็นฝีมือของพี่ปริมนะคะ ส่วนคลิปที่สอง นกก็คิดว่าเป็นฝีมือของพี่ปริมอีก
ร้ายจังเลยนะคะ
นกเคยพูดร้ายๆกับพี่ตา แต่จริงๆแล้ว นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
หรอคะ
รู้ไหมคะ แม่นกอ่ะ ก็เป็นเมียน้อยเขา ตลอดเวลาที่นกโตขึ้นมา นกต้องเห็นแม่ โดนแม่ใหญ่มาระราน ทนเห็นแม่ ต้องขมขื่นเจ็บปวด นกก็เลยไม่อยากให้พี่ตาต้องเป็นเหมือนแม่นะคะ
ตายแล้ว ช่างอุทิศตนเหลือเกินนะคะ
พี่ตาเข้าใจนกแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจสิคะ เข้าใจว่าหนูต้องการให้ใครต่อใคร เห็นว่าหนูเป็นคนดี พี่เข้าใจหนูค่ะ
ดีใจจังเลยค่ะที่พี่ตาเข้าใจนกแล้วแล้วก็ไม่โกรธนกแล้ว ถ้าอย่างนั้น เราไป
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ